อันดับ 5 คนเราตายเพราะโรคชราได้จริงหรือ คำตอบคือไม่จริงนะคะ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่แก่ชราคือ การที่เซลล์ต่างๆมีอายุมากเกินไป และอ่อนแอมากแล้ว แต่มันไม่สามารถฆ่าชีวิตเรือนร่างนั้นได้ ซึ่งสาเหตุจริงๆก็คือ เวลาที่มีโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าการบาดเจ็บ และเซลล์เหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้แล้วต่างหากล่ะ ที่ทำให้คนชราถึงแก่ชีวิต อันดับ 4 ทำไมคนเราชอบไปลูบแผลหรือไปแกะสะเก็ด เรื่องแรกการลูบที่แผล ผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามันคือการจัดการกับอาการเจ็บปวดจากแผลนั้นตามธรรมชาติ เพราะทันทีที่เราลูบมันเหมือนกับไปกระตุ้นตัวรับสัมผัสอื่นๆ แทนที่สมองจะสั่งการให้เรารู้สึกเจ็บปวดกับแผลนั่นเอง ส่วนเรื่องการแกะสะเก็ดนั้น ผู้เชี่ยวชาญก็บอกอีกว่ามันคือสัญชาตญาณของมนุษย์ตั้งแต่บรรพบุรุษของเราที่จะเลีย แกะ ลูบเพื่อรักษาแผลของเราเอง อันดับ 3 ทำไมอวัยวะเพศที่แข็งตัวของผู้ชาย จึงเอียงซ้ายหรือไม่ก็ขวา หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันน่าจะเกี่ยวกับการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง ซึ่งเป็นความคิดที่ผิดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากเส้นเอ็นแล้วก็ความยืดหยุ่นของมันที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละคนต่างหากล่ะ อันดับ 2 จะเป็นอะไรไหมถ้าเราจะอั้นผายลมหรือตดนั่นแหละค่ะ มันคือกลไกของระบบย่อยอาหารที่พบว่ามีก๊าซอยู่ภายใน แต่ถ้าคุณอยู่ในงานที่ปล่อยไม่ได้ แน่นอนว่าก็ไม่เป็นอะไรอั้นได้ แต่ถ้าทำบ่อยๆก็ไม่ใคร่จะดีนักนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าคุณจะอั้นมันมาทั้งวัน ทุกอย่างก็จะถูกปล่อยออกมาตอนที่คุณนอนนั่นเองละ อันดับ 1 ทำไมผู้ชายต้องมีหัวนม เพราะว่าทุกๆคนนะคะ เมื่ออยู่ในมดลูกเนี่ย เราจะเริ่มจากการเป็นผู้หญิงก่อน จนกว่าอายุ 60 วันในท้องแม่เท่านั้น ที่ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนจะเริ่มทำงาน และเริ่มสร้างอะไรๆที่เป็นเพศชายนั่นเองค่ะ